มาครับ 6 อีเวนต์มาดูกันว่ามันเหมือนเดิมไหมนะ มาดูกันก็ไม่เชิงผมดูคนเดียวก่อนก็แล้วกันเนอะ โอเคครับสำรวจคร่าวๆน่าจะเหมือนเดิมนะ 6 อันเมื่อกี้โอเคผมถ้าใครอยากรู้ว่าตัวละครรองเราคุยอะไรกันมีความสัมพันธ์ยังไงก็กลับไปดูในช่วง part ไม่ใช่ part กลับไปดูในช่วง route แรกที่ผมเล่นไปรอบแรกกันแล้วกันเนอะ part จะใกล้ๆกันแหละผมเดานะหรือภาพปกก็ได้ดูจากภาพปกนะเพราะว่าไทม์ไลน์น่าจะใกล้ๆกันนะ โอเคครับมาเรา end day วันนี้เลย ฉันตื่นและฉันตื่นขึ้นกลางดึกอีกครั้งหนึ่ง จะไปอ๋อเราจะไปเยี่ยมเราจะไปที่ไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้โรงตีหนังสือพิมพ์เหรอผมเรียกว่าอะไรผมไม่เคยเรียกเหมือนกันสักรอบเลย ทีนี้เราก็จะไปด้วยกันทั้งคู่แหละ ฉันก็ตอนแรกเนี่ยฉันพยายามที่จะไม่ปลุกรถโตะนะค่อยๆเงียบๆเลยก้าวๆย่างๆเอาไม่จังตื่นแล้วเหรอ
あ、舞ちゃん起きた？
どうして起きてるのよ。
แล้วทำไมเธอตื่นอยู่เลยเนี่ย
いやー、
ก็แหม
舞ちゃんと夜の仰せって思ったら期待で胸がいっぱいになっちゃって。
จะได้ไปเดินกลางคืนกับไมจังมันตื่นเต้นไงมันนอนไม่หลับ
ロットはいつでも準備 OK だよ。
รถโตะพร้อมตลอดเวลาเลยบอกให้
だからそういうのじゃないんだってば。
ก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นแบบมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น
何があるかわからないんだからね。
นี่เป็นเรื่องที่เราไม่รู้เลยนะ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าความจริงนี้มัน พาผู้หญิงไปเดินกลางคืนมันอันตรายด้วย แล้วมันเป็นที่ที่แบบยิ่งเป็นยีและยิ่งเป็นลีชอร่าลิ้นพัน <laughs> มันยิ่งอันตรายขึ้นไปอีก
わかってるって。
รู้แล้วนะรู้แล้ว
外は寒いし、そして危ないから気をつけなきゃね。
ข้างนอกมันหนาว แล้วมันก็น่าขนลุกด้วยต้องระวังตัวเนอะ
本当にわかってるんだか。
นี่เข้าใจจริงไหมล่ะเนี่ย ฉันก็ส่ายหัวแล้วก็ถอนหายใจออกมา
あ、待ってよ、舞ちゃん、置いてかないで。
เอาเดี๋ยวสิไม่จัง อย่าทิ้งไว้สิ รถโตจอยเดอะปาร์ตี้ อุ้ยจู่ๆก็ลื่น จู่ๆเข็มหมุนเมื่อกี้ผมแหลกตลอดเลยนะ
相変わらず不気味な景色ね。
โอ้โห หน้าขนลุกเหมือนเคย
ロット、
รถโต
夜は本当に危険よ。
กลางคืนมันไม่ปลอดภัยจริงๆนะ
いやー、舞ちゃんと一緒なら平気だよ。
แม่ อยู่กับไมจังก็สบายดีนะ
舞ちゃんと王政
ได้มาเดินกลางคืนกับไมจังแม่
ちゃんと。
はあ、
เฮ้ย
どうなっても知らないからね。
เป็นยังไงไม่รู้ด้วยนะถ้างั้นอ่ะ เนี่ยประโยคขึ้นสักอย่าง
平気平気。
สบายนะสบายดี
セーブポイントね。
โอเคครับ save ก่อนสักหนึ่งทีซึ่ง ผมจะ save ทับ คือมันมองยากมากเลยเพราะมัน <laughs> ช่องมันเต็ม75 70โอเค
セーブポイントね。
โอเคครับลิเลียน่ายังไม่มานะ เดี๋ยวนะเราต้องไปไหนเนี่ย ที่เดิมนี่หว่าใช่ไหม โอเคครับน่าจะต้องไปลงตีพิมพ์เดิมถ้าเลือดลดโตเท่า ถ้าเลือดลดโตเท่าไอ้นี่เนี่ยเท่าไม่ใช่เท่า
宝
ใช่ไหมของหลุดไว้โอเคครับขึ้นเหนือไป อ๋อตรงนี้ไงที่เราจะเจอกับ Dark Shadow ซึ่งอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้
やっぱりおかしいわ、
แปลกจริงๆด้วยเมืองเนี่ย
この街。
ฮะ
どこが？
อะตรงไหนอ่ะ
前もそうだったけど、
ก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นแล้วนี่
どうして街の人が見当たらないの？
คือที่นี่มันดูเหมือนเมืองร้างไปหน่อยไม่ใช่มันไม่ดูเหมือนเมืองร้างไปหน่อยเหรอ
いい。それどころか、
คือ
人の気配が全くしない。
มันอย่างกับว่า ไม่มีคนอาศัยอยู่ที่นี่เลย ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่จะไม่มีใครมาเดินกลางถนนเที่ยงคืนแบบนี้นะ แต่ฉันไม่รู้สึกถึงชีวิตที่ไหนเลยอะ บ้านมีไฟก็จริงแต่แบบเหมือนบ้านร้างซะมากกว่า
少しくらい起きてる人がいたっていいと思うんだけど。
อย่างน้อยมันน่าจะมีคนที่ตื่นอยู่บ้างไม่ใช่เหรอ
ああ、
อ๋อ
リズショアラでは昔から24時には就寝しなければいけないっていう慣習があるんだ。
คือ รีชอล่าน่ะเขามี tradition ประเพณีปะประเพณีที่หลับก่อนเที่ยงคืนมาตั้งนานแล้วอะ
だからみんな寝てるんだよ。
ทุกคนเขาก็เลย
これがロットたちの街では正しい生活なの。
หลับกันหมด มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วล่ะ
正しい。
ถูกต้องเหรอ
そうそう、この街では普通だよ。
ใช่ใช่ ปกติดีนะเมืองเนี่ยนะเรื่องเนี้ยเรื่องปกติ ถ้าหลับก่อนเที่ยงคืนเป็นเรื่องปกติแล้วอาจารย์มิโดล่าหรือเมย์คนอื่นเขามาตื่นอะไรกันตอนเที่ยงคืนเฮ้ย คืนที่แล้วเนี่ย ฮะ ฉันเชื่อใจใครไม่ได้เลยฮะในเบอร์สเวิร์ด
新聞屋はあっちだよ。
งั้น ไปเลยร้านหนังสือพิมพ์อยู่ทางนี้ แล้วรถโตก็จับมือ
あれ、
เอ๊ะ
嫌がらないの？
อ้าวไม่ขัดขืนเหรอ
もう諦めたわ。
ฉันยอมแพ้แล้วต่างหาก
やったー！舞ちゃんがついに心を
เย้ ในที่สุด
開いてくれた。
ไม่จังก็ยอมเปิดใจแล้ว
あのさ、
คือว่านะ
私の話聞いてた？
นี่ได้ฟังที่พูดไหมเนี่ย
もう
แม
素直じゃないな。
่ ปากไม่ตรงกับใจเลย
そういうところも可愛いんだけど。
อย่างงั้นแหละน่ารักดีฮะ
私が可愛いって、
น่ารักเหรอ
よほど目がおかしいの。
ฉันว่าเธอแปลกๆนะเนี่ย
舞ちゃんひねくれすぎだよ。
ไม่จังหักมุมเกินไปแล้ว
24時過ぎても起きてるような悪い子だから、
ก็เป็นเด็กไม่ดีนี่ที่มาตื่นหลังเที่ยงคืน
ひねくれてるの、私。
じゃあロットも同じだね。
งั้นรถโตก็เหมือนกัน
悪い子同士いけない仰せを重ねよう。
เด็กไม่ดีต้องอยู่ด้วยกันเนอะ
だから、
คือ
そういう方向性から少しは離れなさいよ。
ช่วยหยุดดื้อในลักษณะนั้นสักทีจะได้ไหมฮะ
ほら舞ちゃん、新聞屋に行こう。
หน้าไม่จัง ไป
はあ。
เฮ้ย เหนื่อยแทน
ここよりさらに奥に行ったところだよ。
อยู่ข้างหน้านี่เองเราจะ
そう。
เหรอ
<laughs>
ロト、
รถโต
何？
อะไรอ่ะ
いやー、
แหม
ロットのこと頼ってくれてるなーって。
ก็มาพึ่งรถโตบ้างงั้นนะคิดอย่างนี้อยู่อ่ะ
そんなにロットのこと好きになった？
หรือว่าเริ่มชอบรถโตขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะ
うん、くだらない。
เฮ้ยไร้สาระ
あ、
อ่ะ
舞ちゃん待ってよ、置いていかないで。
ไม่จังรอด้วยสิ อย่าทิ้งไว้สิ และนี่ก็คือจุดที่เราเจอ Dark Shadow นะครับผม ใช่ผมไม่ได้พูดใช่ไหมเมื่อ part ที่แล้ว เอ้ยแต่ผมไม่ควรพูดวะไม่ควรพูดแล้วกันเผื่อใครมาดูรอบนี้นะครับก็จะอาจโดนผม
あれは。
spoil เยอะๆก็เป็นได้ จอเริ่มดำมืด
舞ちゃん、
ไม่จัง
あれ。
นั่น
あれは
มัน
ビーナを襲っていたやつ。
ไอ้ที่มันไล่วีน่านี่
あ、こっちに歩いてくる。
เฮ้ย มันเดินมาทางนี้แล้วไม่จังทำยังไงดี
舞ちゃん、どうしよう。
こいつは嫌な感じがする。
ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
ロット、
โรโตะ
逃げるわよ。
วิ่งเลย Watch
あれは。
โอ้โหแล้วมันมาสักใกล้ ตอกแตกตอกแตกมา
舞ちゃん。
ไม่จังรีบกดข้ามไวๆ
では来ていないみたいね。
ดูเหมือนจะไม่ตามเรามาแล้วนะ
あれは何だったのかな。
อันนั้นมันตัวอะไรอะ
わからないわ。
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
ただ、あいつに会ったら逃げた方が良さそうね。
ถ้าเราเห็นมันเราวิ่งดีกว่า เป็น basic ของเกมนี้ครับ ซึ่ง เขาเรียกว่ามีผีมาหลอกเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะถูกตัวมัน เพราะว่าการที่เราถูกตัวมันจะเท่ากับ มันจะเป็นการ game over ในทันทีนะครับ ส่วนผมว่าผมอยากลองโดนไหมผมก็อยากลองดูเหมือนกันเผื่อว่าจะเกิด scene อะไรเกิดขึ้น
宝箱ね。
แต่ก็ไม่คาดหวังอะไรมันดีกว่า
舞ちゃん、その先を左だよ。
ไม่จัง เลี้ยวซ้ายตรงนู้น นี่เลี้ยวมาแล้วจ้า
わかったわ。先を急ぎましょう。
เย้ยดักหน้า เอ้ยไม่เป็นไรเพราะอีเวนต์อยู่ตรงนี้
あれは。
舞ちゃん、あそこだよ。
ไม่จังตรงนี้แหละ
あれが新聞屋だったところね。
เนี่ยเหรอ ไอ้ที่ตีหนังสือพิมพ์เก่า โอ้โห สภาพซะ เละ เละมากๆ แต่ก็ยังดีตรงที่ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมมันเป็นเขตห่วงห้ามนะ มันมีทีท่าว่าจะถล่นทับลงมาได้ทุกเมื่อ
舞ちゃんの調べたいものがあるといいね。
ถ้ามีของที่ไมจังอยากหาอยู่ก็เจอนะไปกันเถอะไป
行こう。
ロット、ストップ。
รถโตะ stop เลย แล้วจู่ๆมันก็มี something กระโดดออกมาข้างหน้าเรา
ありがとう、舞ちゃん。
เอ้ยขอบคุณไมจังที่ดึงกลับมา
動物。
อะไรเนี่ยสัตว์หรือเปล่า
あの化け物
อาจจะปีศาจก็ได้นะ
かも。
เออฮะหน้าตาไม่เหมือนสัตว์มากๆเลย ไม่ก็แปลกจัดๆเลยเป็น monster จังหวะเนี้ย
なるほど。禁止区域って感じがするわ。
ก็ พอจะอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงห่วงห้ามอะนะ
どうするの、舞ちゃん。
ทำไงดีอะไม่จัง
逃げないと危ないよ。
ถ้าเราไม่หนีมันจะ
無理ね。
หนีไม่ได้หรอก
とても逃げられそうにないわ。
ไม่ใช่ที่ที่จะหนีได้
だから、ここでどうにかしましょう。
เราต้องทำอะไรสักอย่าง
わかったよ、
ก็ได้ไม่จัง
舞ちゃん。
来るわよ。
มาแล้ว Defeat No Face จัดไป ซึม
なんかヤバそうね。
โอ้ยาบาโซ
やるわね。
อุ๊ยไอ้นี่มาแล้วครับ
よし。
ไอ้ 0% นาน 10 เดือน
くらえ。
ฟาด ฟาดหมด เออ อุ๊ย ไม่ knock back ไม่ตายเฉยครับ
頑張るよ。
จังหวะนี้ยิงธรรมดาไปเลย เพียง เออ ไปแบบเร็ว
これで終わりだ。
楽勝だったわ。
ๆเย่ โหลดฉาก โหลดฉาก เฮ้ย
舞ちゃん、
ไม่จัง
なんとかなったね。
ได้จนได้เนอะ
そうね。
นั่นสิ
ちょっと危なかったけど、
ก็เกือบไปเหมือนกัน
なんという。
แต่ก็ไปได้อยู่ จะว่าไปก็เถอะ
あんたにもいたんだ。
เธอก็มีไม่ใช่ไหมเนี่ย
その懐いてる化け物。
ไอ้เพื่อน มีเพื่อนเป็นมอนเนี่ย
キャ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 。サラサラサラ。私初めて見るよ。
เฮ้ย ฉันเพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย
これ、懐いてるのかな。
อันนี้มันเป็นมิตรเหรอ เฮ้ย The Red อ่าฮะ มันไอ้แมลงเมื่อกี้ก็บินอยู่ห่างรถตก เอ้ย อยู่ข้างๆรถตกแล้วก็หายไป
消えた。
หายไปเลี้ยวอ่ะ
不思議だね。
เอ๊ะ แปลกจังเลยเนอะ เฮ้ย
すごい埃ね。
โอ้โหฝุ่นอย่างจัด
放置されてだいぶ経ってるわね。
อย่างกระโดนพายุทรายพัดเข้า
誰もここに近づいてなかったからね。
ก็ไม่มีใครเขาเอ้ยเขาห้ามใครเข้ามาที่นี่นี่นะ
ねえ、
ตอกแตกตอกแตก
この新聞屋にいた人ってどうしたの？
นี่ เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ทำงานที่นี่เหรอ คือ
ロットも聞いた話なんだけど、
โรโตะเคยได้ยินนะ
亡くなったらしいよ。
เหมือนว่า พวกเขาน่าจะตายไปหมดแล้วอะ
亡くなった。
ฮะตายเหรอ
うん。首をつって自殺したって話だよ。
เห็นว่า แขวนคอฆ่าตัวตายกันทุกคนเลย
聞かなきゃよかったわ。
โอ้โหไม่น่าถาม ด้วยความสงสัยนั่นแหละนะเพราะว่า สภาพตึกมันเป็นอย่างนี้ ทั้งโต๊ะอะไรนะทั้งโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ลิ้นชักทุกอย่างเนี่ยนะมันดูเก่าไปหมดเลยอย่างกับว่าคนละยุคกัน
今は B19 年よね。
นี่มันโอ้โห นี่มันเก่าแค่ไหนเนี่ย
確かに古いよね。
แต่ก็เก่าจริงๆอะเนอะ
これは事件の資料。
นี่มันเอกสารนี่
黒魔術を持
ศาสตร์มนต์ดำ
って
พื้น
床に
เขียน
文様
อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
ところどころが破れていて読み取れないわ。
โอ้โหมืดเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
黒魔術、
กระดาษมันฉีกไปอ่านไม่ได้
随分と気味悪いわね。
โอ้โหรู้สึกไม่ดีเลยศาสตร์ดำอะไรเวทศาสตร์ดำมืดไม่จัง
まいちゃん、こっちにも記事があるよ。
ตรงนี้ก็มีด้วยอ่ะ
こっちは一般的なニュースのスクラップ記事ね。
ตรงนี้ เจอข่าวที่ถูกเขียนนะแต่อ่านยากมากเลย
切り抜かれてるから。
ฉันก็เลยหันไปดูรอบห้องอีกทีหนึ่งจนเจอกับstack newspaper ต้องอะไรนะหนังสือพิมพ์ที่มันวางทับกันอยู่กอง อือฮึ คดีการหายไปจำนวนมหาศาลของลีชอร่า
これは
นี่มัน
神隠し事件の失踪者リスト。
รายชื่อของคนหายนี่
こんなにいるのね。
โอ้โหขนาดเยอะเยอะขนาดนี้เลย ผมเริ่มแปลสุดแบบมาล่าโอเคครับเราก็เริ่มคุยไปตามเอกสารต่างๆนานาแต่ว่าเราไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เราต้องการเลย
見て見てこれ。
นี่ ดูนี่สิดูนี่
何かあったの？
เจออะไรเหรอ
で、
เอ้ย
それは。
นั่นมัน ที่อยู่ในมือลอตโตก็คือ แล็ปท็อปเปื้อนฝุ่นโน้ตบุ๊กนั่นแหละ มันต่างจากของในห้องทุกอย่างเลยที่ดูเก่าไปหมดนี่เป็นสิ่งชิ้นเดียวที่มีเทคโนโลยีในสถานที่แบบนี้ ยังไงก็ตามลอตโตดูจะยังไม่รู้ว่าเธอถืออะไรอยู่ด้วย
これ薄くて幅が広いけど、
นี่ ทั้งบางและกว้าง
きっとお弁当箱だと思う
ต้องเป็นข้าวกล่องใช่หรือไม่
の。
違うわ。
ไม่ใช่
これはノート PC よ。
นี่มันโน้ตบุ๊กต่างหาก
ノート、
โน้ต
何？
อุดมอะไรนะ รู้สึกว่าอธิบายไปก็เสียเวลาเปล่าฉันก็เลยเอามาอย่างไว เอามากดเองกดบูตขึ้นมามีต่างๆนานาเด้งขึ้นไบออดเด้ง
生きてる、
เฮ้ยโอ้โห
この子。
นี่ ยังไม่นี่ด้วยยังไฟยังอยู่ไฟยัง
生き物なの？
ไม่หมด
それ。
แล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตเหรอยังไงเนี่ยมันใช้คำเดียวกันในภาษาญี่ปุ่นเนอะ ฉันก็เมินรถโตแต่ไม่ตอบอะรอ PC มันบูตขึ้นมาเต็มที่
誰？
ใครอะ
女子寮のメイドさん。
Maid ของหอหญิงเหรอคะ ก็เป็น maid คนเดียวกับที่ถือกระโปรงฉันอยู่ในห้องล็อกเกอร์ และในมือยังมีมีดอยู่ด้วย
ロット、
โรโตะถอย
下がって。あなた何のつもり？
นี่เธอมาทำอะไร
どうして私たちを。
ทำไมถึงตามพวกเรา
寮に戻りなさい。
กลับไปที่หอเดี๋ยวนี้เลย
はあ？
ฮะ พยานอะไรไม่รู้เรื่องเลย จู่ๆก็มาตะโกนใส่เราอย่างนี้
何よそれ。
อะไรล่ะน่ะ
後ろ！
ข้างหลัง ไม่ทันรู้ตัวฉันก็หันหลังไปก็เจอกับไอ้ติดแดงเงาดำๆนี่อยู่ข้างหลัง
舞ちゃん！
ไม่จัง
こんなすぐ近くにいたなんて。
อยู่ใกล้ขนาดนี้เลย
今度は何？
อะไรอีกอะ
マスターではない。
ไม่ใช่ master
あなたをラベージします。
จะทำการลบคุณเดี๋ยวนี้ ฮะ รายชื่อ กองรายชื่อของอะไรนะ กองรายชื่อคนหายจู่ๆมันก็ Big Flash มีแสงวูบขึ้นมาใหญ่ แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา ยังดีว่าคุณเมย์เนี่ยมันน็อกฉัน เขาเรียกว่าไงนะ มาช่วยฉันไว้ทัน โอ้โห ลงเต็มหลังเลยทีนี้ แต่ว่าสัตว์ประหลาดนั่นก็หายไปแล้ว โอ้ย
何今の。
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
なんで PC が
ทำไม PC มัน
こんな危ないこと
ขนาดนี้เลยเหรอ
一体どうしちゃったの？
ไปทำอะไรมาเนี่ย
ロット、
โรโตะไม่เป็นไรนะ
怪我はない？
うん、大丈夫。
ก็ได้อยู่
それにしてもこれはよくできた活動写真ですわ
อีกอย่างก็เถอะ คงเป็นภาพที่ดีแน่ๆเลยนะ
ね。
そんなわけないでしょ。
พูดเป็นเล่นหรือไง
ロット、ボケてないで現実を見なさい。
โรโตะอย่ามาแกล้งโง่สิดูความจริงหน่อย ฉันก็ ดึงสติโรโตะกลับมา แล้วเมดคนนั้นก็รีบไปปิดจอโน้ตบุ๊กนั่นทันที
あなたは確か
คุณถ้าจำไม่ผิด
先月うちに来たばかりの新人メイドさんですね。
เป็นเมดคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำในหองานในหอใช่ไหมอะ
椎名二宮。
ชีน่านิโนมิยะ
それは何なんですか？
ไอสิ่งนั้นคืออะไรอะคะ
爆弾ですか？
ระเบิดหรือเปล่า
この辺りでもまだ
ดูเหมือน
昔の戦争の爪痕が残っています。
แถวนี้ยังมีของโบราณแบบนั้นอีกอะ
危険な爆発物も見つかるって聞いてます。
บางอันก็หน้าตาเหมือนระเบิดด้วยอะ
あんた、
นี่เธอ
今私をかばってくれたの？
เมื่อกี้ช่วยฉันไว้เหรอ
それって
แล้ว
PC じゃないの？
ไอ้นั่นไม่ใช่ PC เหรอ
なるべくここの人たちとは話さないようにしたかったのだけど。
ไม่ควรจะบอกเรื่องนี้กับคนที่นี่เลย
これは
นี่คือ
呪われた PC。
PC ที่ถูกสาป
ある天才プログラマーの使っていた道具。
เป็นอุปกรณ์ที่โปรแกรมเมอร์อัจฉริยะเคยใช้
アイリス。
ไอริส
さっき見た通り、開いて中を見ようとした人間を
อย่างที่เห็น
蒸発死させようとする
ว่าถ้าไม่ใช่ผู้ที่ได้รับอนุญาตในการใช้งาน
危険極まりない代物です。
ก็จะถูกลบหายไปเป็นอุปกรณ์ที่อันตรายมาก ไอริสเมื่อกี้คือชื่อแล็ปท็อปนะครับ ไม่ใช่ชื่อคนใช้
PC が人を殺す？
PC ฆ่าคนได้เหรอ
ありえないでしょ。
จะพูดเป็นเล่นนะ
今光が出て爆発したわ。
เมื่อกี้เสียงไอ้แฟลชเมื่อกี้มันจะกลับระเบิดใช่ไหมเนี่ย
形はPC でもそれ武器でしょ。
มันไม่ใช่ PC ใช่ไหมเป็นอาวุธใช่ไหม
いいえ、
ไม่
今のはセキュリティ。
เมื่อกี้คือ security
触れた者の体を蒸発させる呪いを持った
จะเชื่อหรือไม่มันก็ยังเป็นคำสาป
オカルトの類のアイテムよ。
มันจะเปลี่ยนให้เธอกลายเป็นหมอก
まさかこんなところにあったとは思わなかっ
ไม่นึกเลยว่าจะมาเจอที่นี่
た。危ないから
เพราะมันอันตราย
私が預かります。
ฉันจะขอเก็บไว้นะ เธอพูดแปลกๆ คำสาปอะไรมันไม่มีจริงหรอก
ゲルルイチレレレ。
จิ
キョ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 。サラサラサラ。
โอ้โห ไม่มั้ง
あら、
เอ้า
バグ。
บากูเหรอ
あなたたちも使えるの？
เอ้า พวกเธอก็ใช้ได้เหรอเนี่ย
その子たち。
เด็กพวกเนี้ย
やっぱり
ว่าแล้วเชียว
見えるんだ、
เห็นจริงด้วยเธอน่ะ
あんたも。
そうなんです。
เอ้า จริงเหรอ ขนาดนั้นเลย
うん、ほら。
ดูสิ แวบ คุณเมดแอบยิ้มมานิดนึง แล้วก็ตรงขาของเธอก็มีเหมือนขางูงอกออกมาเพิ่ม ยุย
何よそれ、
อะไรอะ
生き物なの？
สิ่งมีชีวิตเหรอนะ
ええ、私たちのように
พวกเรา
化け物を見ることができる人のことを
เรียกคนที่เห็นว่าเอ้ย
適正者って言うんだけど、
เรียกคนที่เห็นสัตว์ประหลาดพวกนี้ว่าอเดปน่ะ
適正者として覚醒した途端、
ผู้ที่สามารถตื่นและกลายเป็นอเดปได้แล้ว
人によっては自分を守護する霊を
จะสามารถเรียก
生き物として生み出すことがあるの。
ดวงวิญญาณมาปกป้องพวกเขาได้
それぞれの魂を表した形でね。
ก็คงเป็นเหมือนดวงวิญญาณที่มีรูปร่างอะนะ
この子たちは意志を持つ幽霊、
พวกเขาคือผีที่มีความต้องการของตัวเอง
バグ。
บากู
バグー。
บากู งงเข้าได้อีก
よくわかんないけど、
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลย
早い話、
แบบว่า
守護霊。
อารมณ์แบบว่าผู้พิทักษ์นางฟ้าอะไรงี้เหรอ
理解がスピーディーね。
แหมเข้าใจเร็วดีนี่
その通りよ。
ถูกต้องค่ะ
で、
แล้ว
あんたはなんでその PC を探していたのよ。
เธอมาหา PC เครื่องนั้นทำไมเหรอ
この PC にはね、
PC นี่น่ะ
この世の知識のすべてが入ってると言われているの。
มีข้อมูลของทั่วทั้งโลกเก็บไว้อยู่
でも、
แต่ว่า
開いた人間は
มนุษย์ที่เปิดมันขึ้นมา
呪いでみんな蒸発して死ぬ。
ก็จะถูกคำสาปและตายกันทุกคนเลย ถ้าฟังจากที่พูดแล้วเนี่ย ฉันไม่เชื่อที่เธออธิบายมา ไม่มี PC ไหนจะเก็บข้อมูลได้ทั่วทั้งโลกหรอก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องปกติเหมือนกัน
PC。
PC
ロット、
รถโตะ
あんたちゃんと生きて。
นี่เธอยังอยู่ปะเนี่ย
現代人ならさすがに PC ぐらい知ってなさいよ。
อย่าง น้อยอยู่บนโลกนี้ต้องรู้จักสมั่งสี่คอมอะไรพวกเนี้ย
そんなこと言われても、見たことも聞いたこともないよ。
พูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่ไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ
まあ、いいけど。
เอาเถอะ
ねえ、
นี่
それなら、
ถ้างั้น
私の妹のこともわかるってこと。
มันจะช่วยหาน้องสาวฉันได้หรือเปล่า
噂通りであるなら
ถ้าเป็นตามที่ข่าวลือบอก
知りたいことは多分。
ก็มีความเป็นไปได้อยู่แต่ว่า
でも期待なんてしてはダメ。
อย่าเพิ่งไปหวังมันเลยนะ
だって
ตอนนี้
誰もこの PC は使えないんだから。
ไม่มีใครใช้ PC เครื่องนี้ได้หรอก
この呪いを解くためには
การที่จะถอนคำสาปนี้
キーとなるメモリを挿さなければいけない
เราต้องหากุญแจหรือ memory เข้าไปเสียบ
という話よ。あなた、
เธอ
何か心当たりない？
พอจะรู้ไหมว่ามันคืออะไร
心当たり。残念だけど、ないわ。
น่าเสียดายนะ ไม่มี ฉันก็กำแฟลชไดรฟ์ในกระเป๋าเนี่ยแน่นเลย ชีน่าเนี่ย <laughs> จ้องเข้ามาที่ดวงตาของฉัน อย่างกับว่าจะมองผ่านฉันไปเห็นทะลุไส้ตับไตไส้พุงทั้งหมด
そう、
เหรอ
知らないんですね。
ไม่รู้สินะ
じゃあもう帰りましょうか。
งั้นเราก็กลับกันดีกว่า
お嬢様、
คุณหนู
お怪我はありませんか？
ไม่บาดเจ็บนะคะ
はい、椎名さん。
ค่ะคุณชีน่า
ロットは大丈夫です。
โรโตะไม่เป็นไร แล้วเราก็ออกมา
あんたも私と同じよそ者なのね。
เธอก็เหมือนฉันใช่ไหมเป็นคนนอก
ねえ、
นี่
この町のこと何か知らない？
เรื่องเมืองนี้รู้เรื่องอะไรบ้างไหม
私も来たばかりで詳しいことは何も。
ฉัน ก็เพิ่งมาเหมือนกัน ไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียดอะไรหรอก
ただ魔術と魔物の渦巻く
แต่ว่าสิ่งที่ฉันรู้ก็คือ
呪われた町、
เมืองนี้คือถูกสาปเป็นเมืองที่ถูกสาปรีชอล่า
イズショアラ。外の世界ではオカルトの最重要地域と呼ばれているわ。
ในโลกภายนอกนะเขาเรียกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบมีเรื่องลี้ลับเลยนะ
ワーズワース女子寮も何か秘密を隠している。
แถ มเวิร์สเวิร์ก็ยังเก็บความลับอะไรบางอย่างไว้อยู่ด้วย
気をつけて。
ระวังตัวด้วยนะ
あんたもこの町のことおかしいと思ってるの。
เธอเองก็คิดว่าที่เมืองนี้มันแปลกเหมือนกันเหรอ
何か分かったら私にも教えてくれない？
ถ้างั้น ถ้ามีอะไรแปลกๆก็เอามาบอกหน่อยได้ไหม
無視しないでよ。
เมินกันเฉยเลย ให้ตายสิ เรื่องแปลกๆยังคงเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อนรอบๆรีชอล่านี่ แต่จนกว่าฉันจะหาซานาเอะเจอฉันจะไปจากที่นี่ไม่ได้ ซานาเอะ ฉันสัญญาฉันจะหาเธอให้เจอ วันที่6ครับ BC 19 เป็นปีบ้านเขาเนาะ
おはよう、舞ちゃ
อรุณสวัสดิ์ไม่จัง
おはよう。
อรุณสวัสดิ์
ん。
โอ้โห
舞ちゃん、なんだかすごく疲れてるね。
ไม่จัง หน้าตายังดูเหนื่อยอยู่เลยอะ
もしかして寝てないの？
หรือว่า ไม่ได้นอนเหรอนะ
ええ、
นอนไม่หลับ
いろいろ考え事しててね。
ก็ หลายๆเรื่องนะคิดเยอะ
あんな危険な目にあったんだもんね。
เล่นอันตรายซะขนาดนั้นเลยเมื่อวานอะ
それもそうだけど、
อันนั้นก็ใช่
この町のこと、
แต่ว่า
結局詳しく調べられなかった。
สุดท้ายยังสืบอะไรเกี่ยวกับเมืองนี้ไม่ได้เลยอะ
そうだね。
ก็นั่นน่ะสินะ
化け物のこととか椎名さんとか、
เรื่องสัตว์ประหลาดก็ด้วยเรื่องคุณชีน่าก็ด้วย
いろいろあって結局何も調べきれてなかったね。
เกิดเรื่อง ขึ้นตั้งเยอะแต่เราไม่ได้อะไรเลยแต่ว่า
でも無理しちゃダメだよ、舞ちゃん。
ห้ามฝืนนะไม่จังนะ
倒れちゃったらどうするの？
ถ้าเกิดจะจู่วูบไปจะทำยังไงเรา
大丈夫よ、
ไม่เป็นไรนะแค่นั้นเอง
このくらい。
舞ちゃんが元気じゃないと
ถ้าไม่จังไม่สบายแล้วก็รถโตไม่เอานะเพราะงั้น
ロットは嫌だよ。だから辛いなら言ってね。
ถ้ามีอะไรก็บอกนะ
すぐに保健室に連れて行くからね。
เดี๋ยวจะพาไปห้องพยาบาลอย่างไวเลย
うん。
<laughs>
無理そうならお願いするわ。
ถ้าต้องฝืนก็จะขอหน่อยแล้วกัน ดูเหมือนเธอยังจะเป็นห่วงฉันอยู่นะฉันก็เย็นชาไปซะตลอดก็ไม่ได้เว้ย
絶対だよ。
สัญญานะ
なんなら今日は2人で具合悪いって休んでずっとベッドで温め合う。
เพราะงั้นวันนี้เราไปบอกเขา ว่าเราป่วยแล้วเราก็อยู่บนเตียง
はあ、
เฮ้ย
ちょっとでも見直した私がバカだったわ。
ฉันมันบ้าเองที่แอบเปิดให้นิดนึง
はは、冗談だって舞ちゃん。
อ่า ล้อเล่นนะไม่จังนะ
まあでも、
เอาเถอะ
気が少し楽になったわ。
แต่ก็รู้สึกสบายใจขึ้นหน่อย
ありがとう。
ขอบคุณนะ เฮ้
<laughs> どういたしましてだよ。
ด้วยความยินดีจ้ะ
いろいろ考えても仕方ないわね。
ช่วยไม่ได้นั่นจะหลายเรื่อง
よし。
เอาละ
どこ行くの？
เอาจะไปไส้นี่
じっとしてるのも嫌だから、
อยู่นิ่งๆ
ひとまずこの辺りをまた探ってみようかなって思って。
ชีวิตมันไม่จี๊ดจ๊าดอะ จะไปเดินดูรอบๆหน่อย
わかった。
เข้าใจแล้ว
じゃあロットも一緒に行くよ。
งั้นเราโตจะไปด้วย เนอะผมลืมไปเลย เอ๊ะอันนี้น่าจะเหมือนเดิมแล้วมั้ง ผมกดเอ้ยผมลืมเอ้ยผมลืมกด ดูไอ้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ episode chart ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการนั่งดูไอ้พวกนี้14อ่ะย้อนขึ้นไป ไม่งั้นจะได้ข้ามไปเลย นี่อันนี้ไม่มีอะไรเพิ่ม นี่ซับก็ไม่มี โอเคครับต่อไปเราสามารถที่จะเลือกได้แล้วต่อโอเคครับ part หน้าเราอาจจะเจออะไรแปลกๆแล้วล่ะอ่ะ part นี้อาจจะดูสั้นนิดนึงนะ20ผมอัดไป20กว่านาทีเองเอ้ย7-30นาทีโอเคผมแต่ว่า เวลาประมาณนี้แหละน่าจะเป็นสิ่งที่เราควรละไม่งั้นจะเป็นชั่วโมงเหมือนไอ ซีรีส์ที่มันผ่านมามันก็ยังไงยังไงอยู่นะผมตัดหนักด้วยโอเค เรื่องราวต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมโปรดติดตามใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ